ก็สวัสดีกันด้วยแล้วกันนะ อยู่กับผมกับ Tan anime แล้วกันนะ วันนี้เนี่ยก็ จะเล่าเรื่องนะฮะคือ ที่ผมกักตัวที่บ้านนะเนี่ยนี่ครับ คือ ผมอยู่มาเป็นเดือนแล้วนะท่านผู้ชมฮะ ที่จริง ถ้าใครอยู่คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนจากคลิปใหม่ๆแล้วกันนะ วันนี้เนี่ยผมก็พาดูบรรยากาศนะ บรรยากาศของที่ผมอยู่ที่บ้านนะ อยู่กับคู่กับเครื่องเสียงคู่ใจของผมนะ อยู่กับเครื่องเสียงคู่ใจของผมเลยนะครับ แล้วก็ พี่ต้นตาลเริ่มลงคลิปว่าที่ไหนก็ ไปดูคลิปแรกกันได้นะ เพราะตอนนี้ก็อัดคลิปอยู่นะ ผมก็คิดว่าจะทำอะไรดีนะอะไรดีนะนะ เดี๋ยวผมจะพาดูที่แบบกักตุนนะ <laughs> เป็นของกินนะท่านผู้ชมฮะ อยู่ที่บ้านนะ อยู่ที่บ้าน ทั้งวันเลยนะ ตรงบ้านนู้นก็สร้างบ้านนะ เขาสร้างบ้านนะ พอดีผมอาจจะไม่อธิบายอะไรมากนะ ก็ไม่มีอะไรบางทีนะ คือแบบ แค่อัดคลิปเล่นๆนะผู้ชมนะอัดคลิปมาเล่นๆเฉยๆนะ คือผมอยู่ที่บ้านทั้งมือทั้งมี่ทั้งมือทั้งวันนะ ก็ ใครที่บอกเข้าใจก็ สอบถามกันได้ในใต้ล่างคลิปนะ เดี๋ยวเราจะพามาดูนะ อันนี้พวกที่แบบ เครื่องเสียงเก่านะ นี่ที่ผมใช้เมื่อตอนเด็กๆนะเนี่ยผมเคยแบบ เล่นตรงนี้นะเล่น เมื่อก่อนก็เปิดสุดนะ <laughs> ดังนะ โดยใช้ตู้นู่นตู้15เห็นไหมครับอยู่ตรงนู่นนะตรงนู่นนะ แล้วพอมา อีกเครื่องนี้ก็ผมเคยซ่อมแล้วคือ กระถูกไฟช็อตนะ นี่ก็เป็นห้องครัวนะผู้ชมนะ ผมจะพาทัวร์สตูนะ สตู Rainbow Power นะ นี่ก็เป็นห้องครัวนะ มี มาม่าหลายรสนะ นี่ก็จะเป็น รสเผ็ด นะครับ พอจากลามมา นี่คือตู้เย็นนะ แป๊บนึง นี่คือ ดีน่านะครับ กาบาบี12นะครับ แล้วก็มี ไข่เป็ดนะ แล้วก็ เพียวริคุนะครับ กด sub ให้ถึง100,000หรือ ล้าน sub นะครับเดี๋ยวผมอัดคลิปใหม่ๆให้นะครับ มาโหลดเกมนี้ได้นะ นี่ฮะชื่อเกมอยู่นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวซี่เดี๋ยวซี่ โอเค มันไม่นั่นนะ ขอกินน้ำแป๊บนะขอกินน้ำแป๊บหนึ่ง จัดไปครับ นี่ก็จะเป็น ที่แช่เย็นนะฮะ นี่ก็เป็น พวกน้ำหมูที่กักตุนนะฮะ นี่ผมก็ไม่ได้พาแล้วผมแค่พามาดูสตูเล่นๆนะฮะ นี่ฮะ จอนะฮะ นี่คือนอกบ้านนะ ไปดูคลิปข้างในได้นะคลิปนู้นมีตรงนั้นอยู่นะตอนนั้นผม เครื่องแสงอยู่ที่ตรงนี้ตอนนี้ผมย้ายมาตรงนี้แล้วนะ ผมว่าสงกรานต์คงไม่ได้เปิดนะถ้าสงกรานต์จริงผมตั้งตู้ตรงนี้นะ ตั้งตู้ตรงนี้นะเนี่ยสูงประมาณแค่นี้นะ ผมว่าปีนี้ผมว่าไม่ได้เปิดเครื่องเสียงนะ ไปดูคลิปเก่ากันได้นะ คลิปที่ผมอัปเดตลงนะที่ผมในรีวิวตัวนี้ไปนะเนี่ย EQ นะ EQ Sound Base นะไปดูกันได้นะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนนะทิ้ง ลิงก์ไว้ด้านบนนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไม้ขี้กาขี้กากนะขี้กากขี้เกลื่อนนะ ส่วนนี้ก็เป็น เพื่อนคู่หูคู่ใจนะ คือ มันเป็นไม้กวาดนะแต่ผมก็เอามาทำเป็นกีตาร์เล่นๆนะ คืออยู่บ้านผมไม่มีอะไรทำนะก็เลย ใช้ไม้กวาดนะครับพอดีแบบเปิดเพลงไปวันๆแล้วก็ทำดีดกีตาร์นะแต่จริงผมดีดกีตาร์อย่างนี้ นะครับ ส่วนกองชุดเนี่ยก็ ตีลมเอาท่านผู้ชมนะตีลมเอานะ ถ้าตีจริงๆนะ ดังลั่นบ้านนะส่วนนี้ก็เป็นกล่องคอที่ผมถ่ายไปเมื่อกี้นี้นะ นี่ก็จะเป็น กล่องหูฟังนะที่ผมใส่อยู่ในขณะนี้นะ นี่ครับ เพื่อนคู่คู่ใจนะ เบสอัดแน่นนะไปดูคลิปนั้นได้นะที่ผมรีวิวหูฟังไว้นะครับ ตอนนั้นเป็นแนวตั้งนะ ใส่ยากชิบเองเลย นะครับ หันกล้องไม่ได้ไงเวนไงทีนี้ นะครับ นะครับ มิกก็เป็นมิก7ช่องนะ ตอนนี้ผมพูดคล่องมากกว่าเดิมแล้วนะ เมื่อก่อนอาจจะพูดกึกกึกกักกักนิดนึงนะ ตอนนี้ผมก็เรียนจบแล้วนะ แนววุฒิมาเรียบร้อยนะ ผมไม่อยากจะโชว์ <laughs> ในงานเข้านะ นี่ก็เป็นอาหารปลานะ อาหารปลา TL นะครับ อาหารปลา อาหารปลาสวยงามนะ แว็กซี่ นะ ก็ เดี๋ยวเราทำการจบคลิปเลย ก็นะ ถ้าใครก็ติดตามคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะ หรือกดติดตามนะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนจากคลิปใหม่ๆกับผมแล้วกันนะ กับผมช Tan anime ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ขอนี่สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็น อาคอนติกนะ อนาคอนติกนะ โอเค จบคลิปเลยฮะ ไป บาย